รดน้ำแล้วแล้วค่ะ กะสิมาเบิ่งอีก มาชื่นชมความงาม มาเบิ่งป๋าไพบูลย์เจ้าของสวนเพิ่นอีกคนหนึ่ง ป๋าไพบูลย์นี่ก็เพิ่นเป็นคนดูแลสวนผัก เดี๋ยวสิมาถามเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดคืองามคักแท้ เฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่คืองามคักแท้ผักเจ้านี่
ฉีดฮอร์โมน หมักไว้ในถังเขียวนั่น ฉีดเอาไอ้ฮอร์โมนเพื่ออาหารเสริมโอดี ชื่อมันโอดี
ฉีดพ่นทางใบบ่
ฉีดพ่นทางใบ หมักไว้ ใส่ซันไลต์ซองหนึ่ง ซองละ 10 บาทนั่น 12 บาท ใส่หมักไว้ หมักไว้เป็นเดือนก็บ่เสีย
บ่
น้ำสิใสอยู่ตลอดอยู่ในถังน่ะ เอาไว้เป็นเดือนก็บ่มีไคน้ำ
โอดีนี่มันเป็นจุลินทรีย์
มันเป็นไอ้อาหารเสริมทางพืช อาหารเสริมพืช
อาหารเสริมพืช งามคักงามแน่กะหล่ำเจ้านี่
เฮาบ่ได้เน้นสารเคมีปานใด มันมีหนอนก็จั่งฉีดเคมีนั่น ถ้าบ่มีหนอนก็เอาแต่โอดี
โอดีนี่เป็นอาหารพืช
เป็นอาหารเสริมของพืช
อาหารเสริมทางใบเนาะ
ทางใบ ฮองพื้นก่อน นี่เอาฮองพื้นก่อนปลูก ขุดหลุมแล้วเอาฮองพื้นก่อนปลูกนั่น หลุมละซ้อน
บ่
มันเป็นผงขาวๆดอก
บ่ แล้วทีนี้เฮาฮองพื้นแล้ว เฮาก็ใส่ปุ๋ยเคมี
เฮาบ่ทันต้องใส่ ตั้งหลักไว้มันซะก่อนจั่งใส่ มันเป็นปุ๋ย ทั้งเป็นอาหารเสริมอยู่ในหลุมนี่ หลุมละซ้อนละซ้อนนี่ มันก็ใบเขียวใบกรอบ ไอ้กะหล่ำนี่สิบ่เหม็นเขียว
บ่
สิกรอบ แม่น สิหวาน
แม่น
มันสิออก
รับประกัน
หวานๆ บ่แม่นว่ามันสิไปเหม็นเขียวคือมาแต่สี่มุมเมือง
อ๋อ แม่นอยู่ อันนี้รับประกันได้เลย เพราะว่าข้อยกินประจำ
ปีที่แล้วนี่ก็ใส่ตัวนี้ล่ะ โอดีนี่ล่ะ
สวนกะหล่ำของเพิ่น กะหล่ำเพิ่นสิบ่ขิว บ่มีกลิ่น
ปลูกซ้ำหม่องเก่าเด้นี่ บ่ได้ย้ายหม่องเด้นี่
ปลูกสวนนี่ทุกปีเลยค่ะ
มันว่าสิไปย้ายใหม่ไปเรื่อย ย้ายใหม่ไปเรื่อย ไผสิทนซื้อดินน่ะ เฮาปลูกของเก่า ซ้ำหม่องเก่าก็บ่ผิด แต่ว่ามีอาหารเสริมฮองพื้น อาหารเสริมตัวนี้มันสิมีคุณภาพว่า ให้เร่งความงาม ความหวาน กรอบ
โอดีนี่ว่าติ โอดีนี่เฮาไปหาซื้ออยู่ไสบัด
หาซื้อสั่งมาจากภูเก็ต
สั่งมาจากทางภูเก็ตพุ้น
ถุงหนึ่ง 3 กิโล ถุงหนึ่งน่ะ 99 บาท
99 บาทก็บ่ถือว่าแพงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันส่งมาฮอดบ้าน ส่งมา ส่งฮอด มาลงให้อยู่ตารางนั่นเด้
บ่ เอาละที่นี่เฮาฉีดยาฆ่าแมลงนี่เฮาฉีดหลายบ่
บ่ สองซ้อนต่อไอ้ถังไอ้ 15 ลิตร 16 ลิตรนี่ล่ะ ถังฉีดยาเฮานี่ล่ะ
ใส่บ่อยบ่ กำจัดแมลงนี่
แล้วแต่ มีเห็นหนอนก็จั่งฉีด บ่มีเห็นหนอนก็ฉีดแต่ไอ้พวกอาหารเสริมซื่อๆ เพราะว่าเฮาบ่เน้นยาฆ่าแมลง
แล้วเฮาก็คอยเก็บหนอนนำ
แม่น
เก็บหนอนยามกลางคืนเอา
ก็บ่ค่อยเก็บดอก ปีนี้บ่ค่อยหลายคือปีที่แล้วนี่
ปีที่แล้วหลายกว่านี้เนาะ
สังเกตมันใบบ่สอย
อ๋อ
เพราะว่าเฮารู้ปราบ เมื่อแต่ปีกายเฮาก็ปราบเชื้อมันแล้ว รู้สึกว่ามันสิอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี แต่ละหัวนี่ขนาดบ่ทันพอเก็บนี่มันซ้ำนี่ เป็นโลแล้วนี่ นี่
เบิ่ง
คันฮอดยามมันถึงเวลาอันเต็มสารนี่บ่โถ บ่แม่นสิ 3 กิโลกว่าพุ้นบ่
ปีกายนี่ก็ได้หัวละ 3 โล 4 โลพุ้นเด้
แม่น ห่วย ขายหัวละ 40 บาท แล่นตำกัน แล้วมัน 2 โลกว่าพุ้นเนาะ
พ่อใหญ่ลองจับเบิ่งละหัวนั้น เบิ่งความต้นใหญ่ค่ะ
นี่ พุ้นน่ะ สวยงาม
พุ้นน่ะ คนปลูกก็ภูมิใจ
ขนาดว่ามันบ่ทันเต็มสารปานใดเด้นี่ บ่ทันพอเก็บซ้ำนี่ มันใหญ่ส่ำกันกับเขาขายตามตลาดนัดอะตัวนี้
มาสวนกะหล่ำป้าบัวศรีอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งเพิ่นรดน้ำผัก แล้วก็สิมาเบิ่งความคืบหน้าของต้นกะหล่ำของเพิ่น ว่าห่อหัวไปฮอดไสแล้ว พามาเบิ่งกะหล่ำดอก ได้ยินเพิ่นว่ามันเริ่มออกดอกแล้วว่าซั่น อันนี้คือกะหล่ำดอกค่ะ กะหล่ำดอกนี่สิเป็นต้นสูงๆ ใบยาวๆ ขึ้นมาจั่งซี้ค่ะ กะหล่ำดอกมีอยู่แปลงหนึ่ง บ่ฮู้ว่าเริ่มออกดอกหรือยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นดอกแล้วค่ะ กำลังป่ง กำลังผลิออกมาแล้ว ดอกกะหล่ำน้อยๆ ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเป็นบานเต็มที่ หัวใหญ่เต็มที่ค่ะ ต้นกะหล่ำดอกของเพิ่น เดี๋ยวย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ ว่าต้นใดสิมีดอกแน่ กะหล่ำดอกนี่มักกินค่ะ เอาแกงส้มก็แซ่บค่ะ เบิ่งเจ้าของเพิ่น <laughs> เจ้าของเพิ่นกำลังชื่นชมกับความงามของผักเพิ่นอยู่ โอ้ย บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศหนาวเย็น มื้อนี้จันทบุรีหนาวค่ะ มาเบิ่งผักหน้าหนาวนี่งามอีหลีค่ะ สวนผักข้างบ้าน มาเบิ่งดอกผักกาด โอ้ ดอกกะหล่ำ โอ้ย เว้าผิด นี่ค่ะ ทางนั้นก็สิมีดอกแล้ว เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งทางนั้นมีดอกแล้วค่ะ เบิ่งสวนกะหล่ำไปนำกัน มันสดชื่นอีหลีค่ะพี่น้อง มาเห็นสวนผักเขียวๆ แบบนี้ แล้วก็บรรยากาศดีๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ เบิ่งความงามของผัก มาเบิ่งกะหล่ำต้น เอ้ย มาเบิ่ง บ่แม่นละ แม่น มาเบิ่งกะหล่ำต้นนี้ค่ะ นี่ รู้สึกว่าสิต้นใหญ่กว่าหมู่ นี่ค่ะ เอา คือเป็นดอกสีนี่ น่าจะเป็นบรอกโคลีมั้งเนี่ย เนี่ย ต้นก็สิแปลกหมู่นำค่ะ ต้นสิบ่คือหมู่ ต้นใหญ่กว่าหมู่ค่ะ บรอกโคลีแน่ๆ เลย พุ้นนะ แนมเบิ่งกะหล่ำก็เริ่มมีหัวออกมาแล้วค่ะ เห็นหัวสีขาวๆ ชัดเจนขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ใกล้สิได้ขายแล้ว ป้าบัวศรี เมื่อวานนี้เพิ่นมาเก็บเอาใบล่างมันออกค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปอีก งามคัก เบิ่งความสดชื่นของสายน้ำ แล้วก็สวนผัก บรรยากาศดีๆ หนาวจักหน่อยค่ะ สวนผักข้างบ้านของป้าบัวศรี สวนกะหล่ำงามค่ะ แล้วก็ต้นใหญ่ ต้นใหญ่จั่งซี้ทุกปีเลยค่ะ พอถึงเวลาเก็บขายแล้วก็ขายกับสวนนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าสวนนี่อยู่ในบ้าน เป็นสวนผักข้างบ้าน เดี๋ยวก็สิมีคนมาซื้อกับนี่เลยค่ะ ขายดีทุกปี แล้วก็เป็นกะหล่ำ สวนกะหล่ำที่บ่ค่อยเล่นยาค่ะ ก็บ่แม่นว่าบ่ใส่ยาเลยเด้ ก็เพิ่นก็ฆ่าอยู่ มียากำจัดแมลงกำจัดหนอนอยู่ แต่ว่าก็ถือเอาความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลัก ช่วงเพิ่นใกล้สิเก็บนะ เพิ่นก็บ่ใส่ยาค่ะ กะหล่ำของป้าบัวศรีนี่เพิ่นสิเป็นกะหล่ำที่มีรสชาติหวานกรอบแซ่บค่ะ ขายดีทุกปี เพิ่นสิมีลูกค้าของเพิ่น ผักกาดดอกนี่ก็งามคักค่ะ กำลังเริ่มออกดอกมาน้อยๆ ดอกบ่ทันใหญ่ นี่ค่ะ กะหล่ำดอกนี่ใบเพิ่นสิทรงยาวๆ แล้วก็สูง ใบสูงตั้งค่ะ อันนั้นคือกะหล่ำขอดหัว กะหล่ำห่อหัว ใบเพิ่นก็สิเป็นกลางๆ จั่งซั้นค่ะ